ครับก็กลับสวัสดีครับพบกับผมในช่อง PES Thailand Club เช่นเคยนะครับซึ่งหายหน้าหายตากันไปพอสมควรเกือบ 1 เดือนเต็มนะครับสำหรับการคาดการณ์กิจกรรมที่จะเข้ามาในวันพฤหัสเช่นเคยนะครับต้องขอบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าที่หายไปไม่ได้เพราะอะไรนะครับเพราะว่าช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาก็คือติดสอบทั้ง 2 สัปดาห์นั่นเองนะครับเพราะว่าต้องเอาเวลาตรงเนี้ยเพื่อไปติวข้อสอบเพื่อจะไปสอบกลางภาคกันเองแต่ระยะเวลาหลังจากนี้ไปก็คือมีช่วงเวลาที่จะไกล่เกลี่ยเวลาเข้ามาในการทำคอนเทนต์เพิ่มเติมนะครับแน่นอนครับในกิจกรรมวันพฤหัสนี้ก็คาดการณ์เกี่ยวกับตัวการ์ดที่จะมานั่นเองนะครับรวมถึงกิจกรรมต่างๆนานาด้วยเช่นเคยนะครับแล้วก็ในส่วนของแพ็คที่จะมาวันจันทร์ด้วยครับผม โอเคครับผมสำหรับตัวกิจกรรม 950 ล้านดาวน์โหลดสำหรับตัวกิจกรรมที่จะมีการแจก coin นั่นเองนะครับเราคงได้ทราบแล้วนะครับว่ากิจกรรมตัวนี้มีการล็อกอินเพื่อรับตัวมูลค่าของ coin นั่นเองนะครับในกิจกรรมของ 950 ล้านดาวน์โหลดใน eFootball เวอร์ชันตัว mobile ด้วยนั่นเองนะครับรวมถึงพวก PC ก็ว่ากันไปอาจจะรวมเป็นกิจกรรมเดียวกันนั่นเอง แล้วก็ตัวกิจกรรมของ Teacher Link นั่นเองนะครับซึ่งมีในของเดือน มกราคมนั่นเองครับซึ่งใครยังไม่ได้ทำหรือว่ายังไม่ได้เคลียร์นะครับรีบเลยนะครับเพราะว่าถ้าหมดหลังจากนี้แล้วเนี่ยเราจะไม่มีสิทธิ์ในการได้เล่นได้รับตัวกิจกรรมนี้อีกแล้วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใครยังไม่เล่นรีบเคลียร์เลยนะครับหรือว่าใครที่มี ID เยอะแยะมากมายต้องการที่จะ ตัวการหรือว่าการเปิดแพ็คฟรีเนี่ยสะสมไว้นั่นเองนะครับก็สามารถที่จะรีบเล่น ได้เลยนะครับก่อนที่จะหมดระยะเวลานั่นเองนะครับ ในส่วนของระยะเวลากิจกรรมนั่นเองนะครับเพราะว่าเขาตั้งแต่วันที่ 8 เดือน 1 นั่นเองนะครับจนถึงวันที่ 22 ของเดือน 1 นั่นเองครับเพราะฉะนั้นเหลือเวลาอยู่ 2 วันนะครับถ้าใครยังไม่เล่นนะครับเพราะฉะนั้นนี่รีบเคลียร์เลยนะครับสำหรับตัวกิจกรรมนี้ก่อนที่จะหมดเวลาเพราะฉะนั้นคุณจะไม่มีสิทธิ์ได้รับกิจกรรมนี้อีกแล้วอย่างแน่นอนนะครับ โอเคครับพลาดไม่ได้เลยสำหรับวันพฤหัสนั่นเองนะครับสำหรับตัว Player of the Week นั่นเองนะครับแน่นอนครับว่าตัว Player of the Week เนี่ย ค่อนข้างที่จะยืนยันหรือว่าประมาณสัก 80% นั่นเองครับสำหรับตัวนักเตะรายนี้สำหรับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองครับแล้วก็ผมได้ยกตัวอย่างอย่างเช่นพวกลีกที่มีความโดดเด่นหรือว่านักเตะที่มีฟอร์มในการโดดเด่นนั่นเองนะครับเพื่อที่จะยกมาเป็น POTW นั่นเองนะครับแล้วก็ต้องรอลุ้นว่า4ลีกใหญ่ๆนี้นะครับจะมีนักเตะ POTW ที่สโมสรที่เราเชียร์หรือว่าที่เรารักโผล่เข้ามาในวันพฤหัสนี้นั่นเองนะครับก็ต้องรอลุ้นกันหลังเกมเปิด ก็ต้องบอกนะครับว่าตัวแอฟริกาครับเนี่ยจบไปหลังจากที่ตัวเซเนกัลนะครับได้คว้าแชมป์เป็นที่เรียบร้อยอย่างเป็นทางการนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเรารอลุ้นกันว่าในรูปแบบของตัวการ์ด ทีมชาติหรือว่าซาดิโอมาเน่เนี่ยจะมาในรูปแบบของตัว Showtime หรือจะมาในรูปแบบของตัว Big Time นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องรอลุ้นว่าทาง eFootball เนี่ยเขาจะ จัดรูปแบบของซาดิโอมานี่มาในรูปแบบไหนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเรารอลุ้นกันนะครับว่าเฮ้ยหรือว่าอาจจะมาในรูปแบบของ Big Time นั่นเองนะครับหรือว่าอาจจะมาในส่วนของตัว Showtime ก็ว่ากันไปตามท้องเรื่องนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรารอลุ้นกันว่าแพ็คนี้เนี่ยในของ AFCON หรือ Africa Nation Cup นะครับจะมาในรูปแบบของแพ็ค POTW ขอไปนะครับเป็นแพ็คของ Showtime หรือตัว Big Time กันแน่นั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่านะครับสำหรับตัวนักเตะเนี่ยครบรอบ 30 ปีของตำนานที่ฝั่งคนที่ไม่ได้เปิดเผยมาใช่ไหมครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยก็มีพวกจอห์นโอเชหรือฟิลิปโกกูนะครับโผล่เข้ามานั่นเองส่วนข้างล่างนั่นเองนะครับแถวล่างนะตั้งแต่วานซารวมถึงตัวโบนุชินเองนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านล่างเนี่ยก็ยังมีการ์ดปริศนาที่ยังอยู่ในรูปแบบของตัวครบรอบ 30 ปีนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยกตัวอย่างง่ายเลยในส่วนของภาพนะครับผมได้ทำมาแล้วว่า ตัวที่มาก็มีนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวส่วนที่ยังไม่มาเนี่ย ก็ยังมีนะครับเพราะฉะนั้นปริศนาที่ยังทิ้งท้ายอยู่ว่า นักเตะอีกมากมายในรูปแบบของตัวครบรอบ 30 ปีโคนามิเนี่ย ค่อนข้างนี้จะแน่นอนครับว่ามาในรูปแบบอาจจะมีในชุดของ Big Time หรือว่าในช่วงระยะเวลาพิเศษนั่นเองหรือว่าจะเป็นในรูปแบบที่ยังเหลืออยู่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องรอลุ้นกัน ก็ต้องบอกเลยว่ามันออกได้หลายหน้ามากนะครับสำหรับตัวตำนานนักเตะครบรอบ 30 ปีที่ยังเป็นปริศนาอยู่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องรอลุ้นว่าโคนามิจะมีการเปิดเผยหรือว่าการปล่อยตัวนักเตะเนี่ยครบรอบ 30 ปีออกทยอยออกมาเนี่ยในรูปแบบ เป็นการหรือว่านักเตะผู้เล่นแบบไหนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะครับว่านักเตะปริศนาที่ยังหลงเหลืออยู่เนี่ย ไม่แน่นะครับว่าอาจจะมีการเปิดเผยเร็วๆนี้นั่นเองนะครับเพราะว่าเขาจะทยอยค่อยๆยัดเข้ามายัดเข้ามาอย่างเช่นตัว ลูเนเมซี่ที่เข้ามานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังเหลืออยู่ว่าเฮ้ยอาจจะเป็นเบนเซม่าไหมหรือว่าอาจจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดหรืออาจจะมีตัวเนย์มาร์เข้ามาเพิ่มเติมไหมครับหลังจากที่เราได้เห็นตัว Big Time ของเรียเนลเมสซี่ไปแล้ว แน่นอนครับว่าก็ยังมีนักเตะปริศนาที่เป็นรูปผู้ชายหรือว่านักเตะที่กระโดดโหม่งนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังทิ้งปริศนาไว้นั่นเองอย่างเช่น บอกให้คร่าวๆนะครับว่าอาจจะเป็นโรบินฟานเพอร์ซีหรือเปล่าเพราะฉะนั้นรอลุ้นกันอีกรอบหนึ่งแล้วก็ในส่วนของวันจันทร์นั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวการ์ด Epic หรือว่าจะมานั่นเองนะผมคาดการณ์เกี่ยวกับตัวของสตีฟแม็กมานามานนั่นเองนะครับเพราะว่า ตัวการ์ดเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ยังไม่ 100% นะผมคาดการณ์อยู่ที่ประมาณสัก 70% นั่นเองนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นในส่วนของตัวลีกสเปนนั่นเองนะที่จะเข้ามาภายในวันจันทร์โอเคครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับให้ช่อง PES Thailand Club ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ